มันก็จะยกขึ้นไปข้างบน
ม
แล้วก็จะกลายเป็นว่าแก้มดูใหญ่ไปไหมโหนกดูใหญ่ไปไหม
อืม อืม
จากคอมเมนต์นี้อายุ 22 รู้สึกหน้าคล้อยร้อยไหมได้ไหม หรือว่าทำอะไรดีครับ
อืมคือด้วยความว่าเราอยากเข้ากลุ่มหน้ายุงเนาะการที่เราอยากจะเข้าหน้ายุงมาว่ามันมีหลายทางมากเราอาจจะต้องมาดูกันก่อนว่ามาพูดเสมอว่าคนเราไม่ใช่ one man one problem มันอาจจะมาจาก fat ก็ได้หรือความคล้อยอาจจะมาจากความ firm ก็ได้หรือมาจาก skin ที่ย้อยหรือมาจากกล้ามเนื้อกรามที่ปูดทำให้เฮ้ยมองหน้าตรงแล้วหน้าเรามันไม่ค่อยยุงเท่าไหร่อาจจะต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าปัญหาจริงๆคืออะไรแล้วเราก็ทำที่ต้นตอส่วนเรื่องการร้อยไหมเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับการย้ายตำแหน่ง fat สำหรับหมานะแบบสมมติว่า
ใช่
fat เรามีกระเป๋าห้อยอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วเราร้อยเพื่อที่จะยกให้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ซึ่งจริงๆนอกจากการร้อยไหมเพื่อที่จะทำให้หน้าเรายกขึ้นได้มันมีอีกเยอะเลยค่ะส่วนเนี้ยมาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไร
ใช่ต้องดูที่ปัญหาเนาะอย่างที่น้องมะบอกสำหรับส่วนตัวหมอการร้อยไหมเนี่ยจะเลือกเป็นวิธีท้ายๆเพราะถามว่ามันยกส่วนไขมันเนี่ยขึ้นไปได้จริงแต่ไขมันนั้น
อืม อืม อืม
สสารไม่หายไปไหนจากโลก
มันก็อยู่ที่เดิม
มันก็จะยกขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะกลายเป็นว่า
อืม
แก้มดูใหญ่ไปไหม โหนกดูใหญ่ไปไหม
อืม อืม
ดังนั้นมาดูที่ต้นตอของปัญหาดีกว่าว่าความหย่อนคล้อยหรือสิ่งที่เรากังวลมันเกิดจากปัญหาอะไรแล้วก็แก้ให้ตรงจุดจะเหมาะกว่าครับ
ค่ะ